อืม
อืม
เฮ้ยลืมไปได้ไงเนี่ยบอกว่ามาเที่ยวต้องมาถ่ายรูปด้วยนะ
มาเดี๋ยวเขาถ่ายให้จะโป๊เปล่าจะโป๊ป่ะเนี่ย
อยากโป๊อ่ะ
อ่ะโป๊โป๊ก็โป๊
ได้เหรอ
จะถีบเลยถีบเลยโป๊เลย
แล้วแกถ่ายเหรอ ก็คือทริปเนี้ยการที่ไปพามาเที่ยวใช่ไหม
อ่า
สิ่งหนึ่งถ้ามาแล้วไม่ได้รูปแสดงว่ายังไม่ได้มา
เอ้ยอันนี้คือน้ำอะไรพูดใหม่
น้ำน้ำเปลือกหอย
ตัดคำว่าเปลือกออกแล้ว
ตัดคำว่าเปลือกออกก็เป็นน้ำหอย
น้ำหอย
แล้วก็นี่คือเค้กของเราสีชมพู
คือน้ำอะไรนะน้ำอะไรนะ
น้ำหอยไง
น้ำหอยเนี่ยน้ำหอยอ่ะน้ำแล้วก็หอย
ไปจะย้ำอะไรนักหนานี่ฮะ ไปจะย้ำอะไรนักหนามันคืออะไรน้ำหอย มันก็คือน้ำมาจากหอยถ่ายรูปยังถ่ายรูป
ก็คือน้ำหอย ถ่ายอยู่
ไม่เอาเอาถ่ายรูปไม่เอาถ่ายวิดีโอ
เนี่ยเนี่ย
ไม่เอาวันไม่เอา
ไม่ได้
เขาอยากได้กล้องนั้น
นี่นี่แป๊บเดียวโอ้โหกล้องใหญ่ถ่ายคลิปอยู่ร้องจะเอากล้องใหญ่
ไม่ เวลาจะมาทั้งทีอ่ะจะบอกทุกคนนะคะเป็นเคล็ดลับเวลามาเอาชุดมาหลายๆชุด
ว่า อ่า
เพื่อที่อะไรเวลาถ่ายรูปจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมาหลายวันแต่ที่ไหนได้วันเดียวครบเซต
เฮ้ยเฮ้ยโป๊ะ โป๊ะโป๊ะฉีกไหม แก้วเนี่ย อะไรเนี่ยแค่เดินไปเข้าห้องน้ำยังขี้เกียจไปเลยดูสิครับกลัวแสงหมดมาเปลี่ยนชุดตรงแบบว่าที่ที่แบบว่าชาวบ้านเขาชาวช่องเขามองอะ
เฮ้ยเขาอย่าไปถ่ายไป
ปัง ยิ้วโป๊ะโป๊ะ
เฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาไปนู่นไปนู่น
ยิ้วมาดูผู้หญิงโป๊แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาทะเลเขาก็ต้องถ่ายอย่างนี้เฮ้ยอย่ามาถ่ายเบื้องหลังดิ
ทำไรอะ
ฮะ
ทำไร
บอกว่ามาทะเลมันก็ต้องมีหลาย
ว้า
ไม่มีอะไร
โป๊ปะน่ะ
ไม่โป๊ะ
เฮ้ยโป๊ะโป๊ะ
มาทะเลมันก็ต้อง
โอ้โป๊ะเห็นเลยเห็นเลย
เฮ้ยก็ถ่ายเขาไอ้ตรงนี้แหละเขาเห็นสาวๆเขาถ่ายชุดว่ายน้ำกันน่ะ
โป๊ะเลยเก๋
สวย
ไปเปลี่ยนชุดกลับเลย
ชุดมันเลอะแล้ว
โป๊ะเราไม่บอกเขาว่าจะใส่ชุดนี้
ทำไมอ่ะ
มันโป๊ะ
เขาจะถ่ายรูป
อะไรวะเนี่ยดูดิโอ้แล้วเขาไม่อยากให้ออกกล้องแล้วเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
เออแล้วงั้นห้ามเอากระโปรงสีขาวออกได้ปะล่ะ
ไม่ออก
แน่ใจนะ
เออ
ถ้าออกเขาตบเลย
เออ
เออ ดูสิครับแอบพกชุดอะไรมาก็ไม่รู้ผมไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
เฮ้ยปกติ
เขาไม่ให้ลง YouTube แล้ว
ไปเขาก็ต้องถ่ายกันอย่างนี้ทำไมไปไม่เปิดใจนี่มันยุคสองศูนย์สองศูนย์แล้ว
แล้วสองศูนย์สองศูนย์ต้องโป๊เหรอวะ
เอาเขาก็รู้สึกว่ามันสวยงามไงใช่แบบว่ามันคือศิลปะนะ Instagrammer เขาถ่ายกันน่ะเขาถ่ายรูปแบบอึ๊บอึ๊บอึ๊บเขาขอบ้างไม่ได้อ่ะสักรูปอัลบั้มหนึ่งอ่ะ
พวกนั้นเขาอาจจะโสดก็ได้ถ้าเขามีแฟนแฟนก็คงไม่ถ่ายอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าลีลามาถ่ายถ่ายรูปกัน
โอ้ดูครับท่านผู้ชม เก๋โป๊ะ
อย่ามองสิ
เก๋ไหว้เขาก่อนเหรอขอครั้งนี้ครั้ง